สวัสดีครับพบกับรายการ
เสียงอีสานพาทัวร์
เสียงอีสานพาเพลิ น
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไป
ไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไปไหนวะนี่ไปไหนอ่ะ ไปนอนดีกว่า
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทัวร์กันที่
สวนพฤกษศาสตร์ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ไปเลย เราถึงแล้วนะคะสวนพฤกษศาสตร์พุแคค่ะ เราต้องทำตามมาตรการนะคะ ของกรมอุ
ตอนไทยร้องเลยนะ ปลอดภัย
อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะของนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะมาเที่ยวเพื่อแบบพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะคะ นี่นะคะเรากำลังเดินนะคะ <laughs> อันนี้เป็น
เดี๋ยวเราไปดู
ไอ้หญิงน่าจะเอา
ภาพบรรยากาศโดยรวมของสวนพฤกษศาสตร์พุแขกกันเลยครับ ไปหาเดินเข้าป่าไป
มันเสียกูน่าจะแสงเออสวยกว่าเนาะ
เอากูยืนนะ มึงยืนนะมึงยืนนะกูจะแข่ง
มึงยืนให้ตรงๆนี้มึงไม่ยืนตรงๆมั้ง มึงก็ไปฮะ
เอาเธอไปมั่งเธอไปมั่ง จิกเท้าไว้ เออไป
ไอ้เก่ง ช็อตเนี้ย <laughs> เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งบัวข้าบัวขา <laughs>
นี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของสวนพฤกษศาสตร์ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินรอบๆนะคะ เพื่อจะดูบรรยากาศกันเนาะ
เนี่ย กูบำเพ็ญสัมมทานได้ปะวะสังคมไว้
เหงื่อแตกแล้ว
เออ ต้องเรียนใหม่ใช่ปะ
เหนื่อย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็บรรยากาศสวนนะคะ ก็เงียบสงบนะคะ พวกเพื่อนๆเราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ กำลังจะกลับแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ รอบๆว่าสวนพฤกษศาสตร์ในเวลาตอนนี้นะคะยังมีคนอยู่ไหมเนาะ สวนพฤกษศาสตร์นะ
จบไปกับภาพความสวยงามของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้